ตัวตนเราก็ดี ตัวตนแห่งผู้อื่นก็ดี
หลังมันครูบาอาจารย์
ตัวตนแห่งสัตว์ดิรัจฉานทั้งหลายก็ดี
อืม
ก็มีอยู่แต่กองกระดูกสิ้นด้วยกันเสมอกันทุกตัวคน และตัวสัตว์
อ่า
จะหาสิ่งใดเป็นแก้วเป็นแหวนเป็นแท่งเงินแท่งทอง
ป่า เออ
แต่สักสิ่งอันก็หาไม่ได้
โอ้น
จะหาเอาอันใดเป็นตัวเป็นตน เป็นจิตเป็นเจตสิกแห่งบุคคลผู้ใดสักอันหนึ่งก็ไม่มี
ป่าอาจารย์ โอ้หลวงพี่ใหม่ก็อยู่พี่ต้น
ล้วนเป็นอนัตตา หาแก่นสารมิได้
ก็มี
บุคคลหญิงชายคฤหัสถ์นักบวชทั้งหลาย
หลวงพี่ใหม่อยู่พี่
มาพิจารณาเห็นแจ้งชัดในรูปนามจิตเจตสิก
เขาไปผุนก็อยู่ได้เด้อผุน ข้างในเลิกๆเพิ่นมาเตรียมไว้ก็มี
โดยเป็นอนัตตาดังนี้แล้ว ก็จักมีอานิสงส์ไม่มีส่วนที่จะพึงประมาณได้
ละเข้าไปผุนละเอ้าไป
เหมือนดังสุภัททสามเณร
ครูบาอาจารย์
ท่านพิจารณาแต่คำว่า
ชมป่า
อัฐิมินชัง
เอามาชมป่ากัน
เยื่อในกระดูกเท่านั้น ท่านถือเอาอัฐิกสัญญาอย่างเดียวเป็นอารมณ์
พาชม ในป่าโอ้เตรียมไว้อย่างดีตัว
ก็พองใสรุ่งเรือง
จังบ่ได้เข้าไปในชายคานำกัน
เห็นแจ้งในร่างกายของตน จนได้บรรลุธรรมวิเศษ
โอ้ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
เหตุถือเอาอัฐิกสัญญาเป็นอารมณ์
อืม
เห็นอนัตตาแจ่มแจ้ง
จังบ่ได้เข้าชายคากัน
ด้วยประการดังนี้
ไว้
ดูก่อนอานนท์
ไก่ห้องน้ำพร้อมก็ดี
มรณสัญญา พิจารณาความตายก็ดี
พาชมป่าซื่อๆดอก
อัฐิกสัญญา พิจารณากองกระดูกก็ดี
โอ้ผู้ศพอยู่พี่ตอน นี่ป่า
ปฏิกูลสัญญา
ป่าก็มีหมู่บายเด้อแต่ข้าตะกี้อยู่นี่แล้วเป็น
พิจารณาร่างกายนี้
อันนี้
โดยเป็นของพึงน่าเกลียดสะอิดสะเอียนเต็มไปด้วยหมู่หนอน
มาชมป่ากัน
และสัตว์ทั้งหลายมีประการเป็นอันมาก
พามาชมป่า มีไฟมากแล้วบ่ล่ะ
ตามลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ ตามเส้นเอ็นทั่วไปในร่างกาย
แห้งอยู่เลิกอยู่
และเต็มไปด้วยเครื่องเน่าเหม็นมีอยู่ในร่างกายนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายนี้นับว่าเป็นของเปล่า ไม่มีอะไรเป็นของเราสักสิ่งสักอัน เกิดมาสำคัญว่าเป็นสุข
ในป่า นิวาส
ความจริงก็หากสุขอย่างนั้นเอง
ไปมาอยู่พี่ก็มา
ถ้าจะให้ถูกแท้ต้องกล่าวว่า
เตรียมเขต นี่มาเขตสามเณรที่
เกิดมาเพื่อทุกข์ เกิดมาเจ็บ
โอ้ นิดหน่อย
เกิดมาไข้
มีหัวสหาย เอ้ยนั่น
เกิดมาเป็นพยาธิเจ็บปวด
ได้มองได้บ่เราบ่เนียนหน่อย
เกิดมาแก่
อ่าอยู่ไปนอน
เกิดมาตาย เกิดมาพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
เกิดมาหาความสุขมิได้
นี่ จังกะลีหน่อยเอ
ความสุขนั้น
้ยมันเนาะ
ถ้าพิจารณาดูให้ละเอียดแล้ว
เจ้า ฮะ
มีน้อยเหลือประมาณ ไม่พอแก่ความทุกข์
อันนี้
นอนหลับนั้นแหลนับว่าเป็นความสุข แต่เมื่อมาพิจารณาดูให้ละเอียดแล้ว
ป่า
ซ้ำเป็นทุกข์ไปเสียอีก ถ้าผู้ใดพิจารณาเห็นตามดังเราตถาคตแสดงมานี้ เป็นนิมิตอันหนึ่ง
ป่านี่ก็มี
ครั้นจดจำได้แน่นอนในตนแล้ว
เตรียมของ
ก็เป็นเหตุให้ได้มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันนี้โดยไม่ต้องสงสัย